ศึกสองล้อชิงเจ้าแห่งความเร็วทวีป Asia Road Racing 2025 เปิดมาสุดประทับใจ โดยเป็นทางนักบิดไทย ชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์จาก Honda Racing Thailand เข้าไปอันดับหนึ่งของเอเชียผงาดคว้าชัยชนะรุ่นใหญ่ในสนามเปิดฤดูกาลทำให้เพลงชาติไทยกระหึ่มสนามบ้านเกิดได้สำเร็จ ซึ่งการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย รายการ Asia Road Racing Championship 2025 สนามแรก ดวลความเร็ว race แรกท่ามกลางการติดตามจากแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วทั้งเอเชีย ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันในรุ่นใหญ่ของทวีปอย่างเอเชียซูเปอร์ไบค์ 1000 ซีซีที่รวมเอายอดนักบิดแถวหน้าไว้มากมาย ซึ่งมี 2 นักบิดไทยลุ้นแชมป์อยู่ นำโดยชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์ที่ย้ายกลับมาร่วมทีม Honda Racing Thailand โดยเป้าหมายลุ้นแชมป์เต็มตัว คู่แข่งคนสำคัญไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือสแตมอภิวัตรวงธนานนท์อดีตแชมป์ในคลาสเอเชียโปรดักชั่น 250 ซีซีและซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซีที่ comeback กลับมาแข่งขันในรุ่นใหญ่ โดยย้ายไปร่วมงานกับทีมใหม่อย่าง A1 Energy BMW รวมไปถึงอดีตนักบิด MotoGP ชาวมาเลเซียอย่างฮาฟิสยาริน ภายใต้รถแข่งดูคติ โดยตำแหน่ง pole position เป็นของสควานไซดี นักบิดมาเลเซียจากอิเดมิสึ Honda Racing มาเลเซีย ขนาบข้างด้วยนักบิดไทยอย่างชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์จาก Honda Racing Thailand ใน grid ที่ 2 ส่วน grid ที่ 3 ได้แก่ฮาฟิสยาริน อดีตนักบิด MotoGP ชาวมาเลเซียจาก JDT Racing Team ขณะที่สแตมอภิวัตรวงธนานนท์นักบิดไทยอีกคนลงบิดร่วมกับสังกัดใหม่อย่าง A1 Energy BMW เริ่มเกมจาก grid ที่ 7 เกม race นี้ดวลกันทั้งสิ้น 10 รอบสนาม ภายใต้สถานการณ์ที่ยากแก่การตัดสินใจเลือกใช้ยาง เพราะสภาพ track ก้ำกึ่งระหว่างแห้งหรือเปียก หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักในรุ่นก่อนหน้านี้ โดยท้ายที่สุดนักบิดทุกคนก็ลงแข่งขันด้วยยาง slick สำหรับ track แห้ง ซึ่งหลังจากปล่อยตัวจาก grid เป็นชิปนครินทร์และซักควานไซดีที่ไล่บทชิงตำแหน่งหัวแถว และมีฮาฟิสยารินเป็นตัวสอดแทรก ก่อนที่สแตมอภิวัตที่ขยับขึ้นมาจาก grid ที่ 7 จนไล่ขึ้นมารวมกลุ่มผู้นำได้อย่างรวดเร็ว จุดเปลี่ยนของการแข่งขันเกิดขึ้นในช่วง 3 รอบสุดท้าย เมื่อชิปนครินทร์อาศัยความเร็วที่เหนือกว่า ขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงและหนีการไล่ล่าของซักวานไซดี้ได้อย่างสุดมัน ก่อนจะบิดเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลารวม 16 นาที 6.372 วินาทีผงาดคว้าชัยชนะใน home race ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ เหนือซักวานไซดี้อันดับ 2 เพียง 0.241 วินาทีเท่านั้น ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของฮาฟิสยารินที่เฉือนสแตมอภิวัตที่หน้าเส้นชัยไปได้อย่างเฉียดฉิว มาชมไฮไลท์ใน race ที่ 2 ของการแข่งขันในรุ่นใหญ่ที่สุดอย่างเอเชียซูเปอร์ไบค์ 1000 ซีซีกันต่อ โดยหลังจากที่คว้าชัยชนะใน race แรกมาแล้ว ชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์นักบิดไทยจาก Honda Racing Thailand ได้เริ่มเกมจาก grid ที่ 2 ในตำแหน่งแถวหน้า ขนาบข้างกับเจ้าของ pole อย่างสกวานไซดี้นักบิดมาเลเซียจากอิเดมิสึ Honda Racing มาเลเซีย และฮาฟิสยาริน อดีตนักบิด MotoGP ชาวมาเลเซียจาก JDT Racing Team ส่วนสแตมอภิวัตรวงธนานนท์นักบิดไทยจาก A1 Energy BMW เริ่มเกมจาก grid ที่ 7 เกม race นี้ดวลกันทั้งสิ้น 13 รอบสนาม โดยชิปนครินทร์ขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงอย่างรวดเร็วในช่วงต้น race ซึ่ง race นี้เจ้าชิปขับขี่ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทำให้บิดทิ้งระยะห่างคู่แข่งพอสมควร และทะยานขึ้นเป็นผู้นำแบบม้วนเดียวจบ คว้าชัยชนะไปครองถึง 2 race ติดต่อกันด้วยเวลา 20 นาที 54.547 วินาที พร้อมกับรั้งจ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสมมีทั้งสิ้น 50 คะแนนเต็ม ส่วนอันดับ 2 ใน race นี้ตกเป็นของสกวานไซดี้ตามหลัง 1.205 วินาที ตามด้วยเคโตะอาเบะนักบิดดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นจาก SDG Hard Pro Honda ฟิลิปปินส์ตามหลัง 2.915 วินาที ตามด้วยอัสรอยฮาคิมอานัว นักบิดมาเลเซียจากอิเดมิสึ Honda Racing มาเลเซีย ทั้งนี้ศึก Asia Road Racing Championship 2025 สนามถัดไป จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายนนี้ ที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย โดยจะกลับมาปิดฉากที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ในสนามสุดท้ายปลายปี ระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคมนี้
ปีนี้ผมได้กลับมา Honda Racing Thailand อย่างเต็มตัว มันทำให้ผมมีความมั่นใจในทีมและในตัวรถสำหรับปีนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ พยายามคว้าแชมป์เอเชียในรุ่น ASB 1000ให้ได้ หมายเลข 41 นะครับ Honda Racing Thailand ฝากติดตามเชียร์และให้กำลังใจผมด้วยนะครับ